กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนครูรุ้ง หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องความหมาย ประเภท และประโยชน์ของงานประดิษฐ์กันไปแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ การเลือกใช้วัสดุในการประดิษฐ์นั้น ควรเลือกวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เลือกวัสดุให้เหมาะสมกับชนิดของงานประดิษฐ์นั้นๆ โดยเลือกที่มีความแข็งแรงและทนทาน โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้ค่ะ วัสดุที่ใช้ในงานประดิษฐ์แบ่งได้2ประเภทคือ วัสดุและเศษวัสดุ วัสดุคือสิ่งที่เรานำมาใช้ประดิษฐ์ชิ้นงาน โดยแบ่งออกเป็นวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์ วัสดุธรรมชาติคือวัสดุต่างๆที่ได้จากธรรมชาติ เช่น เปลือกไข่ ดอกไม้ ใบไม้ กิ่งไม้ เปลือกหอย เมล็ดพืช วัสดุเหล่านี้เป็นวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายๆรอบตัวของเรา สามารถนำมาใช้ในงานประดิษฐ์โดยไม่ต้องใช้เงินซื้อเลยนะคะ วัสดุสังเคราะห์คือวัสดุต่างๆที่ถูกผลิตขึ้น เช่น กระดาษสี ผ้า ขวดโหล ขวดแก้ว แก้วกระดาษ กระป๋องอลูมิเนียม การเลือกใช้วัสดุสังเคราะห์อาจจะทำให้นักเรียนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการประดิษฐ์ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนต้องการช่วยผู้ปกครองลดค่าใช้จ่ายในการประดิษฐ์ เราสามารถเลือกใช้เศษวัสดุได้นะคะ นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายแล้วยังเป็นการช่วยลดขยะได้ด้วยค่ะ เศษวัสดุคือสิ่งที่เราใช้ประโยชน์จากสิ่งของเหล่านั้นแล้ว แต่ยังสามารถใช้ต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์ค่ะ ตัวอย่างของเศษวัสดุนะคะ กล่องนม ถุงขนม ขวดแก้ว ขวดพลาสติก แกนกระดาษชำระ กล่องลัง กระดาษหนังสือพิมพ์ ไม้ไอศกรีม ถุงพลาสติกค่ะ การนำเศษวัสดุมาใช้ในการประดิษฐ์ นอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยลดปริมาณขยะ และยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรอีกด้วยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์ วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปสำรวจนะคะว่ามีวัสดุประเภทใดบ้างที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ครูรุ้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook ห้องเรียนครูรุ้งกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในห้องเรียนครูรุ้ง วันนี้บ๊ายบายค่ะ